สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มปลาดุกยอดมะขามอ่อน เมนูอาหารพื้นบ้านที่บอกเลยว่าทำทานกี่ครั้งพ่อแม่คุณสาเจเนี่ย love สุดๆ เปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยเนื้อปลาดุกคือแน่นและนุ่มมาก ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำตะไคร้มาบุบให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็หั่นแฉลบต่อได้เลย หั่นแฉลบไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ แล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปใบมะกรูดนำมาฉีกเอาแต่ใบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ข่านำมาหั่นส่วนแง่งออกเลย จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปพริกแดงจินดานำมาบุบให้แตก และหั่นครึ่งทำให้หมดเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือด ใส่เกลือ ข่า หอมแดง ตะไคร้ ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมเดือดแล้วค่อยๆใส่ปลาดุกที่เตรียมไว้ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปให้หมดตามด้วยใบมะกรูด ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวปลาดุกของเราจะคาวเอาได้ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนปลาดุกของเราสุกดี เมื่อปลาดุกและส่วนผสมอื่นๆเดือดดีแล้วเนี่ย เบาไฟและบีบมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงจินดา ยอดมะขามอ่อนใส่ลงไปตบท้ายและคนต่อไม่รีรอเลยค่ะ เพราะหิวและหอมมาก ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนยอดมะขามอ่อนของเราเปลี่ยนสี แค่นี้ก็คือน่าทานมากแล้วล่ะค่ะ เห็นแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ ยกลงเตรียมเสิร์ฟกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มปลาดุกยอดมะขามอ่อน เสิร์ฟกันร้อนๆให้รู้ว่ากลิ่นหอมแค่ไหนไปเลย รสชาติเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อย สดน้ำร้อนๆคล่องคอมาก ไหนจะปลาดุกเนื้อแน่นๆ ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะแม่ดีงามมาก อย่าลืมไปทำตามแล้วถ่ายรูปมาอวดเจ๊กันด้วยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ